สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวมื้อนี้ปิวพามาเข้าสวนผักด้วยจ้าทุกคน ให้เบิ่งต้นต้นดอกทานตะวันก่อนนี่งามบ่จ้าเห็นบ่ bumblebee ผึ้งมาตอมดอกเกสรดอกทานตะวันจ้าทุกคนอื้อนี่งามคักจ้าเดี๋ยวมื้อนี้ปิวจะพามาเก็บอันเก็บข้าวโพดเดี๋ยวตามปิวมาเลยค่ะทุกคน ให้เบิ่งฝักนี่ใหญ่ค่ะทุกคนใหญ่คักเพราะว่าเมื่อวานฝนตกสองสามมื้อนี่ฝนตกเรียงกัน ให้เบิ่งเมล็ดพู้นล่ะงามคักจ้าเมล็ดข้าวโพด เม็ดข้าวโพดเป็นฝักงามคัก เม็ดใหญ่งามคักจ้าไปต้มโอ้สุดยอดเลยเพราะว่ามันโดนฝนน้ำฝนนำนี่ประมาณนี้ค่ะทุกคนข้าวโพดยักษ์ <laughs> เมล็ดใหญ่คักเม็ดพันธุ์มันใหญ่คักพู้นล่ะเออจ้าไปให้เบิ่งใกล้ๆอีก เม็ดใหญ่งามค่ะว่าค่ะทุกคน เม็ดข้าวโพดโอ้ไปต้ม เอาไปต้มหวานฉ่ำเลยอะน้ำออก กัดกินน้ำออกหวานจ๊วบๆเลยเนี่ยน้ำหลายบักคักเลยน้ำหวานข้าวโพดโอ้งามคักงามแน่เป็นตาสะออนนำปิวว่าจากข้าวโพด เออเมล็ดข้าวโพดพู้นล่ะป๊าดสุดยอดเลย งามคักงามแน่กินนำสิบ่ทันแล้วพู้นล่ะเออมาเก็บเอาเด้อค่ะทุกคน นี่จ้าไปให้เบิ่งต้นผักสลัดพู้นล่ะป๊าดหมู่นี้ต้นใหญ่กินนำบ่ทันแล้วมันแก่แล้วพวกนี้ กินนำบ่ทันแล้วเยอะแยะเลย เออ สะท้อนแสง อันนี้เป็นต้นอ่ะต้นอิหยังวะแตงกวา แตงกวาเก็บไปแล้วให้เบิ่งหมู่นี้หมู่นี้มันหน่วยใหญ่ มันหน่วยใหญ่ กินนำบ่ทันแล้วค่ะ หน่วยใหญ่โพดตำบ่แซ่บดอกหมู่เนี่ยนี่หมู่นี้เก็บถิ้มพวกนี้เก็บถิ้มพู้นล่ะฝักใหญ่หน่วยใหญ่บักคักค่ะหมู่นี้เอาถิ้มแตงกวาไว้สำหรับเฮ็ดไอ้แตงกวาดอง pickle พู้นล่ะหน่วยนั้นเอาไว้ไสล่ะกินไสเออนี่นี่เอาบ่เอาดีหน่วยเนี่ย เก็บได้เต็มเลย นี่จ้าข้าวโพดที่ปิวเก็บได้ เอาไปต้มโอ้เม็ดงามค่ะบ่ค่ะ อันนี้กับได้ถั่วเป็นถั่วปลีวะถั่วหยังวะถั่วแหล่หรือถั่วปลีวะเนี่ยพู้นล่ะ เอาไปตำเด้อจ้าพี่น้องโอ้มันจะหมดแล้วเนี่ย อากาศเริ่มเย็นเช้า อากาศเริ่มเย็นแล้วตอนเช้าสามสามองศาห้าองศาค่ะทุกคน พวกนี้มันแก่แล้วปิวบ่ค่อยได้เก็บกินได้ได้เก็บกินสองรอบเองบ่ได้อยู่บ้านกลับเมืองไทย กลับเมืองไทยมามีแต่อันนั้นผักเต็มเลย กินนำบ่ทันเลยพู้นล่ะ โอ้ต้นดอกทานตะวันก็งาม อืม